บ สบายดีนะครับ <chuckles> ค่ะ กำลังเล่ากำลังเล่าเรื่องละครอยู่ ดูละครย้อนดูตัว เล่าเรื่องละครอยู่ว่าเออ สมัยนั้นมันชอบละครอยู่เรื่องหนึ่งโอ้ชอบมากเลยแบบติดแบบงอมแงมอ่ะ จบแล้วร้องไห้อ่ะ จบแล้วแบบอุ้ยชีวิตเราขาดอะไรไปเราจะไม่ได้ดูนี่อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยคิดในใจโอ้โหเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเราน่ะ คุณชายพุทธิพัฒน์น่ะ เออแต่ว่าคุณชายพุทธิพัฒน์จบนี่ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์หนู hurt มากเลยนะคิดในใจว่าเราจะไม่ได้เจอคุณชายทั้งๆที่เราก็ไม่ใช่กองแก้วนะ ไม่ใช่นางเอกนะแต่ว่า เป็นเป็นหนักนะเป็นหนักนะแล้วก็ต้องไปหาอะไรดูรู้ไหมคะไปหาดูย้อนหลังอ่ะอืมไปดูย้อนหลังอ่ะ <laughs> แล้วตอนหลังบุพเพสันนิวาสก็ก็ติดเหมือนกันบุพเพสันนิวาสจบก็ เออตอนอะไรนะตอนจบคือตอนอะไรนะตอนโลโลโลชิงช้าน่ะ <laughs> มีโลชิงช้าด้วยนะตอนนางเอกเข้าหออะ <laughs> ตอนจบโอ้โห โอ้ยเหมือนชีวิตจะขาดอะไรไป <laughs> อินมากอ่ะแต่แต่พักนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ติดอะไรแล้วนะแต่แต่ดูนะถ้าเบลล่าเล่นก็ดูอ่ะถ้าเขาเล่นอีกแล้วก็ดูคู่กับโป๊ปอ่ะก็แสดงดีอ่ะก็เข้าขากันดีเนาะอืม เป็นดาราที่แบบอืม น่ารักดีอ่ะ แต่ว่าอยากให้เจมส์จิรายุมาแสดงอีกอ่ะพักพักนี้ละครมันน้อยเนาะ ทุนสร้างมัน อืม <laughs> เล่าให้ฟังนะคะก็คอละครเหมือนกันนะเนี่ย ถึงขนาดบางทีเขาไปไหนกันเนี่ยที่แบบว่ามีอยู่พักหนึ่งแล้วแต่งชุดแต่งอะไรเราก็แต่ง <laughs> เอาเขาด้วย <laughs> มาทำคลิปยังเออยังต้องแต่งแบบไทยๆเลยบางบางชุดนะสมัยก่อนนะก็มีแบบไทยๆเหมือนกันนะแต่พักหลังๆก็เพลาๆหน่อย <laughs> ยังยงบ้าๆ <laughs> ทำอะไรอยู่กำลังคุยอยู่ทาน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 อาหารเช้าแล้วก็ทานกาแฟแล้วก็คุยกันคุยกันต่อค่ะ ให้ครบชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีก็ตอนเย็นแล้วก็ตอนดึก แล้วจะเล่าเรื่องวันนี้ก็เล่าเรื่องผีผีปอบผีแม่ผี ผีอะไรเนาะคะผีเปรตนะที่เป็นเปรตนะที่ตบตบตีพ่อแม่นะแล้วมือใหญ่เท่าใบลานน่ะ อืมแล้วก็ไม่มีอะไรกินอ่ะก็ได้แนะนำเปรตนะให้พกสลิงอ่ะ <laughs> กินอะไรไม่ได้ก็ใช้สลิงอ่ะ <laughs> ใช่ไหมสมัยก่อนไม่มีสลิงไงเปรตก็กินไม่ได้แต่นี้เปรตกินได้แล้วมีสลิงนะพกไปเลย <laughs> ในนรกมีขายเปล่าก็ไม่รู้สลิง <laughs> อ่ะโดดขึ้นมาแต่ละคนโอ้ตาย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 กำลังขาดีว่างั้นเถอะหาหนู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  หนูจบยินนิมนาติกเหรอตาสองสี ตาสองสีหล่อจังเลยอ่ะลูกก็ขา พอแม่จะทายาให้นะหนูก็โดดหนีอ่ะแล้วขนเขินร่วงหมดเลย ฮะเดี๋ยวจะเอายาทาโปะทั้งตัวเลยเดี๋ยวเขาดูนะ ไม่ยอมทายา ความรักชาวดินสิไม่มีสอง ความรักสำรองไม่ต้องพูดกัน ความรักต้องนั่งยืดหน่อยนะคะให้อาหารมันลงปรึ๊บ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  กลายเป็นดาราเกาหลีไปแล้วนมนำพุง พุงนำนมหรือนมนำพุงก็ไม่รู้พุงกับนมนำกันพอกันเลยต่างคนต่างมา มาพร้อมกันเนี่ย <laughs> นำนมนำพุง <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะขออีกหกอีกหกนาทีจะลงจาก stream แล้วนะคะขอบคุณนะคะ คุณ เข้ามาให้กำลังใจกันนะขอบคุณก่อนขอบคุณไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเครื่องดับ แต่วันนี้โชคดีหน่อยนะคะเครื่องไม่ดับ คุณอะไรนะคะดิน ดิมโซนิกเหรอคะ ดิมโซนิกค่ะสวัสดีนะคะ คุณดิ ดิเม็ก ดิมแล้วกันนะคะดิมโซนิกนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็คุณฮาริกาโตะอะค่ะ คุณฮาฮาริกาโตะ คุณเจษฎาพงศ์ คุณออปเปอร์เอ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ